คุณลินดาเชิดชัยครับ
ค่ะเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางลินดาเชิดชัยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อชาติ ดิฉันได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้ประกอบการรถร่วมโดยสารประจำทางและไม่ประจำทาง จึงขอนำเรียนความเดือดร้อนของประชาชน ต่อท่านประธานผ่านไปยังรัฐบาล ผู้ประกอบการรถร่วมบขส.ที่ให้บริการในประเทศอยู่ในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางได้รับผลกระทบอย่างหนัก บางรายถึงกับต้องหยุดกิจการสำหรับผู้ที่ดำเนินการอยู่ก็ประสบปัญหาอย่างหนักทางเศรษฐกิจผลกระทบของโควิด สิบเก้า ดิฉันจึงอยากถามรัฐบาลผ่านท่านประธานว่ารัฐบาลมีนโยบายที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบอย่างไร และผู้ประกอบการ มีข้อเสนอมายังรัฐบาลดังนี้ค่ะ หนึ่ง ผู้ประกอบการขอให้รัฐบาลช่วยเหลือค่าน้ำมันเหมือนเช่น เหมือนเช่นภาคธุรกิจบริการอื่นซึ่งน้ำมันเป็นต้นทุนหลักในการประกอบธุรกิจ สอง ค่าบริการรายปีในการต่อทะเบียนรถรัฐควรลดให้ครึ่งหนึ่งในช่วงระหว่างโควิดรวมทั้งรถบัสรับส่งนักท่องเที่ยวด้วยเพราะไม่ได้วิ่งตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบัน สาม ผู้ประกอบการขอให้รัฐบาลช่วยเหลือโดยขอให้ยกเลิกค่าธรรมเนียมเที่ยววิ่งและค่าธรรมเนียมปรับอื่นๆดิฉันขอความอนุเคราะห์ไปยังรัฐบาลโดยผ่านท่านประธานสภาช่วยหาทางเยียวยานักธุรกิจรายย่อยที่ไม่มีความแข็งแรงทางเศรษฐกิจและไม่มีโอกาสที่จะนำความเดือดร้อนของผู้ประกอบการมานำเสนอต่อรัฐบาลพร้อมทั้งขอความช่วยเหลือซึ่งธุรกิจด้านเดินรถถึงขั้นวิกฤตแล้วค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ